สภาพสวยๆแบบนี้นี่ body ไม่มีรอยขีดข่วนหน้าจอใสๆเลยนะ ไอ คิว แผ่นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ iPhone มือ สอง มือหนึ่งนะครับ มีให้เลือกครบๆนะครับ และ สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน Pro นะครับ แล้วก็ทุกคน เอส ยี่สิบห้า Ultra ผ่อนได้แล้ว
ไอ้ยี่ห้า Ultra สองหกแปดพันสองร้อยห้าสิบบาท
และ ห้าหนึ่งสอง นะครับ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท และที่นี่นะครับ ร้าน HoukandBank สาขาเดอะสตรีทรัชดานะครับ บ้านใครอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับ สามารถมาผ่อนที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงเห็นลุงใจดีคนนี้นะครับ แปลว่าทุกคนมาถูกที่แล้วนะอีคิวตามมานี่มา นี่มันเป็นโปรที่ทุกคนตามหากันมาตลอดนะ ดูเครื่องก่อน สภาพสวยๆแบบนี้นี่ body ไม่มีรอยขีดข่วนหน้าจอใสๆเลยนะไอคิว จ่ายก้อนแรกเนี่ยแค่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง ความจุเยอะๆนะครับ แรม สิบสอง จ่ายก้อนแรกเพียง แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น และยังไม่พอนะครับ มีเครื่องมากมายให้เลือกซื้อนะครับ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ติดต่อช่องทางนี้นะครับ หรือว่าเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะจ๊ะ และยังไม่พอนะครับ ยังมี iPad มือหนึ่งนะครับ แล้วก็ iPhone มือ สอง มือหนึ่งนะครับ มีให้เลือกครบๆนะครับ และ iPad มือหนึ่งนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ มือหนึ่งนะครับ Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ iPad mini หก นะครับ ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi Cellular นะครับ สามารถใช้ทำงานนอกสถานที่ได้นะจ๊ะ รวมถึง MacBook มือ สอง นะครับ เราก็มีขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน Pro นะครับ แล้วก็ สิบหก นิ้ว เอ็ม ทรี Pro นะครับ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะครับ แต่ที่นี่มีขายครบทุกรูปแบบนะครับ ทุกระบบจบที่นี่นะครับ ชอบไหมชอบหัวใจตามไป